งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ของเหล่าเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องทาทูลเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าแน่นไม่ได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
เรียนคณาจารย์และบุคลากรคณะเกษตรศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวรที่เคารพทุกท่าน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความหมายอย่างยิ่ง ที่พวกเรามารวมตัวกัน เพื่อแสดงมุทิตาจิต แด่ท่านอาจารย์ผู้เกษียณอายุราชการ อันเป็นผู้ที่ได้อุทิศตน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ซื่อสัตย์และเสียสละตลอดเวลาที่ผ่านมา ตลอดเส้นทางการทำงาน ท่านได้ทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและลูกศิษย์ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ พร้อมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์ความก้าวหน้า ให้แก่สถานศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร ผลงานและคุณงามความดีของท่าน คือแบบอย่างอันงดงามและทรงคุณค่าที่พวกเราทุกคนภาคภูมิใจ วันนี้แม้จะเป็นวันแห่งการเปลี่ยนบทบาทจากอาจารย์ไปสู่ชีวิตหลังเกษียณ แต่คุณค่าของท่านจะยังคงอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนเสมอ ในนามของคณาจารย์และบุคลากรคณะเกษตรศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอกราบแสดงความเคารพและความปรารถนาดีอย่างยิ่ง แด่รองศาสตราจารย์ ดร.วันดี ทาตระกูล และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จรูญ สาริน อาจารย์ผู้เกษียณอายุราชการ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านอาจารย์และครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง และมีชีวิตหลังเกษียณที่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกแต่ผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน